สวัสดีครับ ก็ พาทุกท่านมาที่เชลซีพาร์คครับที่ลอนดอนครับ ชมเกมลอนดอนดาร์บี้ครับ คู่ระหว่างคริสตัลพาเลซกับเชลซีครับ วันนี้อยู่กับไอเอมโซนทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายเกมในวันนี้ครับสำหรับคู่นี้ก็ลงแข่งขันจริงครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมครับ เวลา สามทุ่มครับ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาก็สามารถรับชมผ่านช่องทางโมโนแม็กซ์ได้ครับ วันนี้มาดูแมตช์จำลองการแข่งขัน eFootball สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ ตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็ทางฝั่งของเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซเนี่ย ก็ตอนนี้เนี่ย ผลงานไม่ค่อยดีครับ อยู่อันดับที่ สิบสาม ครับ ยี่สิบสอง นัด ยี่สิบแปด คะแนนครับ เชลซีอันดับ หก ครับ ยี่สิบสอง นัด สามสิบสี่ แต้มครับ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของ line up กันครับ ของผู้เล่นทั้ง สอง ทีมกันนะครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันครับ ห้า เกมหลังสุดเนี่ยเสมอ สาม ครั้งครับ แล้วก็เชลซีชนะ สอง
For all parties, not least.
คริสตัลพาเลซครับมาในแผน ห้าสี่หนึ่ง นะครับ หน้าเป้าเป็น มาเตต้านะครับ วันนี้ไม่มีรายชื่อนะครับของคามาดะนะฮะ ก็มีอาการบาดเจ็บนะครับ
In my experience,
เชลซีครับ สี่สองหนึ่งสาม จอเบโดหน้าเป้าครับ ซ้ายกานาโช ขวาไปโดเนโต้ครับ ตรงกลาง สาม ตัวเป็นอเดซันโตส ไกเซโด แล้วก็เอนโซ เฟอร์นันเดสครับ
But if it does
สามประตูเป็นโรเบิร์ต ซันเชสครับ
enjoy.
เรสเจมครับ วันนี้ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาครับ อเรฮันโด กลานาโชนะครับมา ก็ฟอร์มดีต่อเนื่องครับ อยู่เชลซี เกมเริ่มครับ เป็นทางฝั่งคริสตัลพาเลซครับ ขี่ลูกเล่นก่อน บุกจากซ้ายไปขวามือของหน้าจอครับ ชุดสีแดงน้ำเงินครับ เชลซี
Impressed by
มาในชุดเยือนสีขาวครับ
Peter.
เอนโซให้มา
Came to England
เปโดเนโตครับ
at the age of eighteen and adapted amazingly well.
กานาโช
And he has great ability in terms of his pace, his strength, his ability to
ไปกันต่อนะครับ เอาละครับ จังหวะนี้ลิเจมได้บอล
Two,
ลิเจม
how they get the best out of him.
ไปสุดทางแล้วเปิดเปโดเนโตโอ้โห ทักทายครับจังหวะนี้
Get his head on
ของเชลซีครับ
score. Crystal Palace can defend those situations,
scoreboard อัปเดตใหม่นะครับ เป็น
crosser at source.
พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ครับ มีโลโก้ โมโนแม็กซ์เรียบร้อย แล้วก็ ตัวสกอร์เนี่ยเป็นตัวใหญ่แล้วนะครับ ก็สมจริงครับ สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ครับ ไบเดชิลครับ ให้มาที่มาร์คุเรยา ไกเซโด เอ้า โฟฟาน่า วันนี้โฟฟาน่ายืนคู่กับบาเดชิลครับ กานาโช เอ้า จังหวะสุดท้าย ลาคอสมาทาง ดีนแฮนเดอร์สัน ยกมา ติดโฟฟาน่าครับ มาจังหวะนี้ วันนี้ปีกซ้ายเป็นมิเชล เอาจังหวะนี้ครับ มิเชล โอ้โห นี่ไคเซโดแข็งกว่าครับ มา เสียบอลแล้วก็ไปแย่งคืนมาได้นะครับ โรเบิร์ตซันเชส
That a long way.
เชลซีอันดับที่หกนะครับมาคะแนนเนี่ยไล่ๆกันเลยครับ
Possession was
ตามหลังยูไนเต็ดหนึ่งคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลอันดับสี่ สองคะแนน
Lacroix.
ถือว่าไม่ต่างกันมากนะครับ
Over to the left.
ถ้าใครสะดุดนี่มีโอกาสโดนแซงได้เลยครับ
But well dealt with.
โฟฟาน่าให้มา เปโดเนโต้ครับ
João Pedro. A mixture of good defending and indecisive passing.
ฮิวส์
No progress.
วันนี้ไหลมาครับมิเชล บอลตันมาที่มิเชลมาเตต้ายิงโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับเอาละครับหนึ่งศูนย์คริสตัลพาเลซครับโอ้โห ชองฟิลิปมาเตต้าซัดลูกนี้ครับ
That, that's
โอ้โหแรงมากครับ
quick and decisive and
ซัดด้วยซ้ายลูกนี้หายเลยครับโอ้โห
stunning goal.
ตรงตะข่ายครับมาคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านครับ โอกาสยิงครั้งแรกในเกมนี้ของคริสตัลพาเลซครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับดูจังหวะจ่ายมามิเชลแล้วยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหแบบไม่จับเลยครับ วันนี้มิเชลมาเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับโอ้โหแล้วดู จังหวะซัดลูกนี้ มิเชลลงมาแทนตำแหน่งของซานะครับมีอาการบาดเจ็บ โอ้โห ดูครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับคริสตัลพาเลซขึ้นนำครับ
Chelsea didn't expect this, that's for sure. What can they do now?
เอเดซันโตสครับ
Cucurella.
เกมที่แล้วเนี่ย เชลซีก็ ชนะทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดมา สองศูนย์ นะครับ
Fernandez.
เก็บสามคะแนนมาได้
Chelsea really are pushing their full.
เอนโซอ้าวฟาวครับ
James
คริสตัลพาเลซเนี่ยก็ไปแพ้ให้กับซันเดอร์แลนด์หนึ่งต่อสองครับสถานการณ์เนี่ยไม่ค่อยดีครับคริสตัลพาเลซ แพ้มารัวๆเลยครับ เจมส์หันเลยลูกนี้อุ้ยปัดครับมา
By Henderson.
โอ้โห
Oh, smart save.
ลูกนี้ครับ
He had
จะเข้าอยู่แล้วนะครับโอ้โหนี่ครับ
Absolutely terrific, terrific reflexes.
คือ ดีเนสันนี่คือเข้าไปในประตูแทนนะครับมา จังหวะนี้เอนโซเลนสันครับลิเจม
Oh, that's nice.
ลิเจมให้มาที่เปโดเนโตพลิกมา
Chooses to go back.
มากูกูเรยายิงเองครับก็เหินข้ามคานออกไปครับ
Just needed better contact.
ยิงเท้าข้างขวาครับไม่ถนัดนะครับ
Another occasion, all that went wrong.
หลังจากที่โดนนำหนึ่งต่อศูนย์นี่ก็ พยายามทำเกมบุกขึ้นมาครับสำหรับเชลซีครับ
Badiashile.
ริชเจม เจมให้มาที่กาเซโดใกล้ๆครับ
Caicedo. Caicedo goes looking. Chelsea have it back and they can go again.
กาเซโดเก็บ ได้นะ ครับ ริชเจม ริชเจมครับ turn มา
Oh, that is lovely work.
จ่ายมาให้ไกเซโด ไกเซ โดตรงกลางมีเอนโซครับ
Hardly anything between the sides. And the score is one nil.
กานาโช ยิงเลยครับจังหวะนี้จอเปโดแล้ว ยังได้เตะมุมนะครับจังหวะนี้ของเชลซีครับ นี่กองเชียร์ในเชลเฮสพาร์ค ในลอนดอนได้ได้เฮก่อนนะครับ ก็ลอนดอนเหมือนกันนะครับ เอนโซเปิดเข้ามา
And he just whacks it away.
ไคเซ โดไปอยู่ด้านหลังนะครับยังเก็บได้ครับจากมาร์คูเรย่าครับ ครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกครับแล้วปัดทิ้งออกไปก่อนอันเดอร์ซันโตสเอนโซเอ้าจังหวะนี้ไปกักกันครับแล้วเป็นบอลสวนของพาเลซครับมาเตต้าโอ้โหตัวใหญ่มากครับ โอ้แข็งจริงครับ ชาริมาเตต้าครับโซซ่า ปาโบโซซ่าให้มาที่โอ้โหเจเรมี่พีโน
Cleared without complication.
โซซ่า ฮิวส์ มาเตต้าโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่ ไปเสร็จเอนโซครับ อันเดอร์ซันโตสครับให้มาที่บาเดชิว ไหลต่อมาที่มาร์คูเรีย มาร์คูเรียครับ ให้มา ยกมาจังหวะนี้
Forward it goes. And that's the end of that.
มาที่ริชาร์ด
It started well enough.
ตัดทิ้งมาก่อนครับเอาชัวร์ ก็หลังจากที่ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์เนี่ยพาเลซก็ตั้งเกมรับเลยครับ บาเดชิว ยกมา
Steered forward.
ริชาร์ลิส
And it's played forward.
ก็ไม่มีมาร์เกฮีนะครับ ก็ย้ายไปอยู่
Sosa plays it over to the other flank.
แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วครับ
Out towards
ปกติเราจะเห็นพาเลสเนี่ย มีมาร์เกฮีอยู่ตัวสุดท้าย ริชาร์ดครับ
chance to play
ไหลมาตรงกลางเจเรมี่ปิโนอดัมวอร์ตัน
Played out to the right.
อดัมวอร์ตันไปรอแล้วแต่ว่าบอลมันไม่ถึงครับยังเป็นริชาร์ดเปิดยัดเข้ามาโอ้โหต้องระวังมาเตต้านะครับ
He just whacks it away.
ลูก กลางอากาศเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบแต่ว่าเชลซีมาแล้วกาลาโชครับ ให้มาที่จอไปโดโอ้โหหาบอลไม่เจอครับ อ่า
Wharton
แล้ว
forward.
ทางฝั่งของพาเลสเนี่ย ตั้งโซนรับกันลึกมากครับ โอ้โหนี่เชลซีก็เจาะยาก
Get it forward quickly.
ต้องระวังลูกโต้กลับด้วยนะครับเชลซีเนี่ยจะโดนลูกที่สองได้ครับ
Drives it forward. Pedro
เปโดเนโต เนโตให้มา
Fernandez.
เอนโซออกมาที่เจม อ้าวเจมช้าครับมิเชลตัดได้
The ball.
มิเชลขึ้นมาที่โซซ่า
Sosa.
มาที่ฮิลส์ อุเช่ครับยกมาที่มาเตต้าครับ เอาละครับอดัมวอร์ตัน วอร์ตันยกมาลูกนี้มาเตต้ายังหม่งชงมาได้ครับริชาร์ด เปิดมาทางซ้ายเลยครับมิเชลแม่นด้วยมิเชลคืนมาที่ฮิลส์ ตรงกลางครับมีอดัมวอร์ตัน ฮิลส์
Are ahead here.
คืนมาที่วอร์ตัน
A good half for them.
ทางซ้ายนี่มีเพื่อนเติมแล้วครับแต่ว่าฉีกออกขวามาก่อน ฮิลส์ มาแล้วครับจังหวะนี้ริชาร์ด แล้วจะครอสเข้ามาหรือเปล่า ตัดเข้าด้านในริชาร์ดจะยิงเองครับไปติดบล็อกครับเจเรมี่ปิโนอดัมวอร์ตันพลิกแล้วเน่าโดนชนนิดนึง แล้วเชลซีได้สวนกลับมาครับเอนโซไหลต่อมาที่จอเปโด แล้วมาตรงนี้ครับการนาโชทำชิ่งกันอันเดรซันโตสทางซ้ายมีคูเรยาเติมแล้วครับ มาคูเรยาโอ้โหโดนชนนิดนึง ครึ่งแรกเนี่ยหมดแล้วนะครับสี่สิบห้านาทีครับ
But I'm sure he'll go again.
ทดหนึ่งนาทีเท่านั้นเองครับเจเรมี่พีโน่ยกมาที่ฮิวส์โอ้โหนี่ ยังไม่หมดเวลานะครับแล้วแทงมาทางขวาหมดไปก่อนครับเรียบร้อยครับโอ้โห จบครึ่งแรกครับ สกอร์เจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซครับนำเชลซีอยู่หนึ่งต่อศูนย์ครับ ประตูจากมาเดต้านาทีสิบสามนะครับ
Only been that one goal.
นี่ครับโอกาสยิงของคริสตัลพาเลซสองครั้งนะครับเข้ากรอบหนึ่งเป็นหนึ่งประตูเชลซีโอกาสยิงสี่ครั้งเข้ากรอบสองนะครับ
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
มาครับครึ่งหลังอีกสี่สิบห้านาทีครับ
Room in possession of a one nil lead. So we're already into
บาเดชิลครับ อันเดซันโตสให้มาทางมาร์คคูเรยาครับ
things to, to open
ไหลต่อกลับมา เชลซีบุกขึ้นมาใหม่ครับเปโดเนโต้พลิกแล้วหาช่องแหม จังหวะนี้ ไปไม่ได้เลยครับต้อง เจาะจากริมเส้นบ้างครับ มาร์คอ้าวจังหวะนี้ล้ำหน้าครับโอ้โห นี่ครับโอ้โหล้ำเยอะมากครับมาร์คคูเรยา
There is some
แล้ว
down on the touchline.
เชลซีเปลี่ยนเอาคริสเตนลงมาแทนกานาโชนะครับ ก็เล่นไม่ออกครับสำหรับอเลฮันโดกลานาโช ต้องเปลี่ยนตัวเดมเส้นตัวจี๊ดลงมาครับ กองหน้าตัวสำรองเนี่ย ก็ยังมีมากิวนะฮะกับดีแลบด้วยครับคริสเตน อ้าวไปเสียบอลง่ายๆชองฟิลิปมาเตต้าครับไหลมาทางซ้ายที่ มิเชล มิเชลเจอกับไกเซโดให้มาที่โซซ่า มาที่มิเชลโดนเตะสกัดทิ้งไปก่อนจากลิเจมนะครับ เป็นบอลทุ่มของพาเลตครับมิเชลโซซ่าเปิดมาติดบล็อกลูกนี้ก็ยังเป็นเตะมุมครับ
For a corner kick.
เตะมุมครั้งแรกในครึ่งหลังครับของคริสตัลพาเลซจากอาดัมวอลตันครับ อาดัมวอลตันเปิดโยกเข้ามาแล้วจังหวะมง แถวสองก็ไม่มีครับคริสเตนเก็บได้คริสเตนเนี่ยไปไม่ได้ครับต้องคืนกลับมาบาเดชิล บาเดชิลมาทางคริสเตนมาทางซ้ายแล้วครับยกมาจะให้จอไปโด ยกมาลูกนี้ก็ยังลึกเกินไป อันเดอร์ซันโตสครับ โอ้โห ออกหลังไว้เลยครับ อ้าว ไม่ออกครับ จังหวะนี้ พาเลซไม่ปล่อยนะครับ อันเดอร์ซันโตสครับ กำลังจะเข้าสู่หนึ่งชั่วโมงของเกมครับ สกอร์เนี่ย พาเลซยังนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ริชเจมส์ให้มาทาง เอนโซ อุ้ย โดนชนนิดนึงครับ มาคูเรียไหลเข้ากลางมาครับ โอ้โห อันเดอร์ซันโตสพลาดครับ เอ้า ก็จ่ายเสียอีกแล้วครับ โอ้โห ไปกันต่อครับ เชลซี คริสเตน แอนเดอร์ซันโตสครับ
Just a goal between them.
เอนโซ ไกเซโดครับ ไกเซโดมาที่เจมส์แล้วเปิดยัดเขายิงเลยครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับ โอ้โห ขออภัยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ทางฝั่งของเปโดเนโต้ครับ โอ้โห นี่ รอหาบอลเล่เลยครับ จังหวะนี้ตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับ
Ah, you've got to love
โอ้นี่คนดูแถวสองนะครับแม่
contact and sheer class.
โอ้นี่ดูลูกยิงลูกนี้ครับแม่สุดสวยเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งนึงครับแม่แล้วคนเปิดนี่ เป็นริชเจมส์นะครับ เปิดมานี่ครับ หาบอลเล่รอเลยครับ โอ้โหนี่บอลนี่ ไปเข้าเสาไกลครับแม่ดูครับ คือฮาบอลเล่ไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ว่าตำแหน่งทิศทางนี่คือได้เลยครับนี่ครับ โอ้โห บอลเหมือนจะฮุกเข้าด้วยนะครับแม่ เอาละครับตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับ แล้วเวลาเหลือค่อนข้างเยอะครับ นาทีหกสิบ เหลือเวลาอีกสามสิบนาทีนะครับ
Complexion to the game. Oh, look, Peter,
เชลซีตีเสมอจนได้ครับ
was kicked and
คริสเตน
I still haven't
ให้มาที่จอเปโดครับคริสเตน ไหลต่อมา มาคูคูเรย่าครับ ตรงนี้จังหวะสุดท้ายเปิดเข้ามาโขกลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับ โอ้โห จอเปโดครับมาขึ้นหม่งลูกนี้ครับ
Anything wrong.
ติดเซฟดีนาเดอร์สันครับ ไม่เป็นประตูนะครับ ดูครับ นี่ครับขึ้นโขกคนเดียวครับ โอ้โหไปติดหน้าแข้งหน้าขาครับ โอ้โห ของดีนาเดอร์สันครับ ริชเจมส์ครับ เปิดมา เล่นสั้นๆ เอ้า จังหวะนี้ไปเสียบอลครับ โอ้โห กลายเป็นว่าพาเลซได้ทำเกมบุกขึ้นมาบ้างครับ
Looks to bypass the midfield.
แต่พาเลซก็จ่ายบอลพลาดเหมือนกันนะครับ โอ้โห บอลยาวนี่ไม่แม่นเท่าไหร่ครับ แอนเดอร์ซันโตส ซันโตสให้มาที่ เอาจอไปโดพลิกแล้ว ไหลมาเนโตยิง โอ้โห มา เดี๋ยวต้องดูว่าติดเซฟหรือเปล่านะครับ จังหวะนี้ โอ้โห เร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
Quality of the save.
คือจังหวะวิ่งมาแต่ที่หลังนะครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้เป็นอูเช่ครับมา ช้ากว่าเยอะเลยครับ โอ้ติดดีนะครับ เตะมุมหรือเปล่าจังหวะนี้ นี่ครับเป็นเตะมุมของเชลซีนะครับ เอนโซ เปิดเข้ามานะครับแล้วโอ้โหไกลเกินไปแถวสองมีมาร์คูคูเรย่าครับ อ้าวไปเสียบอล
Did well to
อาดัมวอลตันครับ
ball.
มาทางฮิลส์
Keep an eye on.
ฮิลส์บังลูกนี้คืนกลับมาที่อุเช่
Tries to get it forward quickly.
โซซ่า โซซ่าบังครับคืนกลับมา
Patiently, perhaps too patiently. Uh, ball needed to be
โอ้ถ้า
It's a wasted chance.
จบด้วยผลสกอร์เสมอนี่ ไม่ดีนะครับเชลซีนี่ อันดับเนี่ยจะลูดได้นะครับ
Needs a bit of penetration to go with all this possession.
อ้าวบาเดชิวเลี้ยงวนรอบตัวครับมาริชเจม ไหลต่อมาครับไคเซโด
João Pedro.
จะไปดูยิงเลยลูกนี้โอ้โห โชว์ super save อีกแล้วนะครับสำหรับดีนแอนเดอร์สันครับ โอ้โห อ่าครับลิชเจมเล่นสั้นๆครับ มาคูคูเรย่า มาคูคูเรย่าครับเจอกับโซซ่า ไอมาทีลิชเจมครับ เอนโซ แอนเดซันโตสครับพลิกมา ไกเซโด ไกเซโดอีกครั้งหนึ่ง ซันโตส เอ้าจังหวะนี้กานาโชครับแหมยังแก้เกมคืนมาขออภัยเป็นเอนโซครับ เอาครับมาคูริยาครับเปิดยัดเข้ามาเอ้าไปโดนคูริยาด้วย เจเรมี่พิโน่ครับมาทางวอตัน
Be flowing one way, but there's still time for some ebb.
เปิดมาลูกนี้บาเดชิล ริชเจม ไกเซโดครับ เนโต้ หมาครับจังหวะนี้เนโต้โอ้โหโดนสะกิดนิดนึงด้วย
And it's been taken straight back.
เวลายังพอมีครับสิบสองนาที
Hoists it forward.
ยังหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเอนโซ ทางขวามีริชเจม เจม มาทางไคเซโดครับ วันนี้ เอนโซพยายามหาช่องนะครับเชลซี โอ้แล้ว ผู้เล่นของพาเลซนี่ช่วยกันดีครับ
So is the commitment.
เอาละครับมาเตต้า
Yet yield
แล้วเป็นโซซ่า โซซ่าเปลี่ยนแกนมาทางขวาครับแต่ว่าเบาเกินครับโอ้โหแล้วเอ้าคริสเตนโอ้โห ประมาทเกินไปนะครับโดนแย่งกลับคืนมาอย่างง่ายๆเลยครับคริสเตนคืนมา
Tries to clear.
ไคเซโด เวลาเหลือไม่มากนะครับเชลซีหนึ่งพาเลซหนึ่งนะครับ
In trying to win this.
จะมีดราม่าท้ายเกมหรือเปล่าครับเกมนี้มาคูกุเรย่า ให้มาที่เอนโซครับ ไหลต่อกลับมา แล้วเป็นเปโดเนโตโอ้โหดูครับมา ยิงปั่นโค้งแล้วนะครับแต่ว่าไม่ผ่านมือของดีนเดอร์สันครับโอ้โหเกือบยิงประตูที่สองได้ครับมา
Will be all the keener not to
อย่างมาต่อครับเชลซี เปโดเนโตเอาไปลื่นก่อนครับมา เราไปเสียบอลให้กับคริสตัลพาเลซเลยครับ โอกาสไม่เยอะนะครับสำหรับพาเลซน้อยมากครับในเกมนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นทางทางเชลซีนะครับ
Forward it goes.
เอาเนโต้ให้บอลจังหวะเดียวลึกเกินไปเข้ามือของดีนครับ แล้วคว้างบอลไวออกมาครับ โซซ่า คืนกลับมา เก้าสิบนาทีเนี่ยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าทดเท่าไหร่
Played in with accuracy.
สองนาทีครับ มาเตต้า
If he can get
เอ้าจังหวะนี้ ริเจมต้องเคลียร์มา อ่าครับ เชลซี โอ้โห ไปพลาดอีกแล้วนะครับ โอ้นี่น่าจะจบด้วยการแบ่งคะแนนนะครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับ คริสตัลพาเลซเปิดเชลซีพาร์ค เสมอกับเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
Could have gone either
คริสตัลพาเลซนำก่อนครับจากมาเตต้าในสิบสามครับ แล้วก็เชลซีตีเสมอจากเปเรโต้ในหกสิบครับ
Entertaining draw.
ก็แบ่งไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ โอกาสยิงครับ เชลซีมากกว่าครับ ยิงเก้าครั้งเข้ากรอบเจ็ดครับ ติดเซฟดีนัสันไปห้าครั้งครับ ส่วนพาเลซยิงสองเข้ากรอบหนึ่งเป็นหนึ่งประตูครับ
Jim alongside
แมตช์แมตช์เนี่ย
their way home.
เป็นของเปโดเนโต้ครับ เจ็ดจุดห้า เรตติ้งครับ โอเคผมก็ก่อนจากกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องบันโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ